หิมะตกหนักมากตกหนักจริงๆนี่ อืม ถ้าไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศก็คือไม่เจอหิมะอย่างนี้นะครับ นี่ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ดูสิ ดูสิ <laughs> อืมตกหนักจริงๆ ดูสิดูสิ อืม นี่นี่นี่ที่โตเกียวนะครับโตเกียวในอิเกบุคุโระนะพี่น้อง ดูหิมะสิพี่น้องโอ้โหลงหนักมากดูดู มาเป็นแบบ อะไรนะสาสามสามลีอ่ะ เหมือนสาลีที่แบบเราฉีดฉีดทิ้งฉีดทิ้งเนี่ยนะพี่น้องดูสิ โอ้โห ลงอย่างหนักเลยพี่น้อง นี่ดูเสื้อผมนี่เต็มด้วยหิมะตอนเนี้ย เต็มหมดเลยเพิ่งลงนะเพิ่งลงมาตอนนี้ เพิ่งลงมาได้ไม่นานนะนี่ นี่ก็จะขาวละ คือในโตเกียวหิมะไม่ค่อยตกง่ายๆนะพี่น้อง ก็ปีหนึ่งก็ตกครั้งสองครั้งนะครับแต่ว่าครั้งนี้คือลงลงหนักสุด ดู เวลามันลงมาลงมาแบบ เหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือน เหมือนเราฉีดสารลีอ่ะพี่น้อง เหมือนเราฉีดสารลีอ่ะดูสิ โอ้ย หนาวมากมือเย็นมากทำงานไม่ได้นะครับวันนี้ ก็แบบมา อยู่หน้างานนี่แหละแต่ว่าทำงานไม่ได้เพราะหิมะลงหนักเนอะดู ดูพื้นที่ดูก็จะขาวจั๊วเราดู อืมสุดยอดจริงๆ โอเคครับวันนี้ก็เสนอเป็นเท่านี้นะครับอย่าลืมดูอย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมก็กลับไปเข้าใน ในอุโมงค์ก่อนพี่น้องอุโมงค์ทำความร้อน ไม่ใช่อุโมงค์เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าสถานที่พัก สำหรับ พนักงานนะครับพี่น้องเพราะในนั้นจะเป็น ห้องแอร์ห้องแอร์ที่แบบทำความร้อนนะครับจะได้ไม่หนาวเย็นเนาะ ถ้าอยู่ข้างนอกมือมือเย็นมากหนาวมากครับ โอเคบ๊ายบายนะครับ